วัสดีจ้าทุกคนวันนี้ก็อยู่กับน้องแตงกวาแตงใจอีกแล้ววันนี้น้องแตงกวานะคะ เอาสูตร PG นะมาแฮกเกมนี้เลยแม่สาวค็อกเทลเราจะมาดื่มเบียร์กันก่อนปีใหม่นะคะ โอ้โหเสียงเป็นอะไร โอเคทุกคนคือเอาสาระนะ ช่วงนี้ PG จะบอกเลยว่าเป็น เว็บที่แตกยากแล้วก็เกลือมากๆ จนตอนนี้นะคะ ต้องหาที่พึ่งทางใจนะคะ แล้วก็ไปเจอสูตรสล็อตตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นสูตรสล็อตจากประเทศนอกนะคะ แล้วก็สามารถสแกนเจาะหลังบ้านของ PG ได้ด้วยนะ น้องแตงกวาก็ลอง test มาแล้วก็ถือว่ามันโอเคเนาะ และที่จะบอกทุกคนนะคะ ทุกคนต้อง test กับเว็บตรงนะคะ ไป test กับเว็บเอเย่นคือไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นจ้ะใครที่อยากได้เว็บตรงอยากได้เว็บสุดก็ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้มาดูกันวันนี้ว่าจะได้กำไรไปเท่าไหร่นะคะ ทุนมาที่ 2,000 บาทค่อนข้างสูงนิดนึงเนาะเพราะว่าวันนี้อยากจิบเบียร์เย็นๆตอนเย็นสัก กี่บาทดีขอกำไรสัก 5,000 นะคะ มาดูกันว่าสูตรตัวนี้เนี่ยจะช่วยได้หรือเปล่า สูตรตัวนี้นะ พิเศษคือมันมีเวลา reset และทุกคนคอยดูนะ เวลาแบบมันแตกแล้วอะมันจะเปอร์เซ็นต์อะมันจะลดลงนะคะ ก็ไม่รู้สิก็คือจะบอกว่าตั้งแต่เริ่มใช้สูตรตัวนี้ก็รู้สึกว่ามันบวกดีกว่าเล่นเองเนาะเราได้รู้ด้วยว่าตอนนี้เกมไหนน่าเล่นเกมไหนไม่น่าเล่นเนาะเรา bet กันที่ 50 เลยกดมือนะจ๊ะโอ้โห10 มาต่อด้วย K สวยงามจ้ะมาดูกันว่าเราจะได้อะไรยังไงนะคะ ใครนะคะที่เล่นเว็บเอเจนต์อยู่ ก็ลองเปิดอกเปิดใจเนาะมาเล่นเว็บตรงดีกว่าเนาะขาดอีกตัวเดียว ขาดอีกตัวเดียวเนาะ ก็ที่แนะนำเนี่ยไม่ใช่อะไรนะจ๊ะจะบอกว่าเคยไปโดนเว็บเอเย่นมาแล้วเหมือนกันนะคะหมุนทั้งปีทั้งชาติคือกูก็ไม่แตกอะ่ะคือแบบแล้วกูเป็นแบบเป็นคนที่แบบประมาณว่า ขออย่ายอมแพ้อะไรประมาณนั้นน่ะแล้วก็ สุดท้ายกูก็ต้องยอมมันนะเพราะเงินกูหมดไปกับมัน กับเว็บเอเจนต์อะไรพวกนี้โอ้โหหาเอ้ยเปอร์เซ็นต์สูตรเหลือ 33% แล้วมาดูนะว่ามันยังจะให้เราอยู่หรือเปล่านะคะทุกคนเปอร์เซ็นต์สูตรน้อยขนาดนี้แต่ถ้ามันแตกก็ต้องยกนิ้วโป้งมือนิ้วโป้งเท้าให้มันเนาะเพราะว่ามันก็น่าจะแม่นจริงๆแหละอ่ะดูดิ สูตรคือเหลือแค่ 33% นะอีกอันเดียวจะเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้ายังนะจ๊ะก็จะขอเข้ากันที่ bet 100เลยแล้วกันนะเดี๋ยวก็ warm bet 50ไปก่อนเนาะทุกคน คือสูตรตัวเนี้ยเขาจะช่วยเราตัดสินใจนะคะทุกคนว่าเกมนี้น่าเล่นไหมในเวลานั้นๆนะสมมติตื่นเช้ามา 7 โมงเช้าอุ๊ยอยากจะปั่นสักนิดก่อนไปทำงานก็เปิดโปรแกรมสูตรขึ้นมาเลยทุกคนแล้วก็มาดูนะว่าตอนนี้เกมไหนกำลังแตกอะไรประมาณนี้เนาะก็คล้ายๆกลุ่ม Bonus Time นะกลุ่ม Bonus Time เราก็มีนะทุกคนคือเรามีทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่ว่าจะ กลุ่มวางเลขหวยกลุ่มนำเล่นบาคาร่าอะไรพวกนี้นะคะ ก็มีหมดนะ เหมือนช่วยทุกคนหาเงินนะ เพราะว่าปกติอะเราอะก็เป็นคนเล่นอยู่แล้วใช่ปะก็ทั้งบาร์ทั้งสล็อตอะไรพวกนี้นะเราก็เล่นหมดนะ ก็เอาเวลาที่ตัวเองเล่นนี่แหละมานำทุกคนเล่นไปด้วยเนาะตอนนี้แก้วสวยๆคูณเท่าไหร่จัดไปเท่าไหร่150คูณไป4 600 A มา มันคือตัว A หรือเปล่าหรือตัวอะไรยังไม่หมดนะจ๊ะเราก็เล่นกันไปนะเดี๋ยวจะเพิ่ม bet เป็น100ด้วยนะคะเพราะว่ามั่นใจในสูตรเหลือกำเหลือเกินโอ้โหมั่นใจในสูตรมั่นใจในสูตรยิ่งกว่ามั่นใจในตัวเองอีกนะคะทุกคนบอกเลยจังหวะนี้ และที่อีกหนึ่งอย่างที่อยากบอกทุกคนนะคะเว็บเอเจนต์นะบอกเลยว่ามาล็อกยูทแน่นอนนะทุกคนมาล็อกยูทแบบล็อกขั้นสุดขั้นเทพ และโอกาสแตกก็คือแค่ 30-40 นะคะทุกคนส่วนเว็บตรงก็คือโอกาสแตกแบบ100 ต่อ 100อ่ะก็คือถ้าวันนั้นมึงดวงดีมึงก็ได้ไปเลยอะไรประมาณนี้เนาะส่วนที่เราเล่นเนี่ยคือแบบ ยังไงอะที่ให้แตกก็คือจะแตกแบบประมาณแบบว่า เป็นแบบรายได้รายวันอะไรประมาณนี้เนาะลงทุน 2,000 กำไร 1,100 อะไรอย่างนี้เราก็เอาแล้วเนาะทุกคน10มาจ้ะ120 A ไหมไม่ต่อนะจ๊ะโอ้โหจะรอดไหมเหลือ500โอ้โหสูตรก็อัตราสูตรก็คือลงเหวไปแล้วนะจ๊ะ ทุกคน แต่ถ้ามันแตกให้ก็ อย่าลืมยกนิ้วโป้งมือโป้งเท้าให้มันด้วยนะจ๊ะทุกคนอัตราแตกคือโคตรน้อยเลยโอ้โหสวยงามพระราม9พระราม8โอ้โหมาอีก570ไม่ยอมให้กูหมดก็ประมาณนี้นะเว็บตรงก็จะเห็นได้เลยว่า โอกาสเสียเนี่ยยากนะเขาจะให้เราเรื่อยๆเลยนะ ถ้าเป็นเว็บเอเจนต์แบบนี้บอกเลยหมดไปแล้ว <laughs> หมดไปแล้วนะจ๊ะหมุน20ทีก็คือหมดไปเลย โอเคมาต่ออุ๊ย เข้าไหมโอ้ยคันจมูก โอ้ยเข้าไหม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  come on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  please โอเคเข้าเหอะ เห็นปะสูตรเขาแบบมีเวลารีเซ็ตให้นะคะทุกคน โอ้ยคันจมูก เฮ้ย โอเค มาดูนะว่าเราจะได้กำไรไหมนะขอสัก 5,000 นะแม่นะ นะพ่อนะ นะพี่นะนะน้องนะ โอเคสูตรตัวนี้นะน้องแตงกวาสาวเนี่ยก็จะให้ฟรีนะคะสำหรับใครที่อยากได้ก็กดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยหรือไม่ก็ดูให้จบก่อนก็ได้นะคะเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่กำไรเลยก็อย่าเพิ่งไปกดนะจ๊ะหรือว่าย้อนกลับไปดู EP เก่าๆก็ได้นะมีรีวิวทั้งทุนหลักร้อยทุนน้อยทุนมากก็มีนะจ๊ะ กลับไปดูได้ เล่นเองไม่เคยบวกเลือกเกมไม่เคยถูกก็ ลอง อันนี้ดูนะลองเปลี่ยนเว็บเปลี่ยนอะไรดูเนาะ เพราะว่าอาจจะเล่นเว็บเอเจนต์อยู่ก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้เว็บตรงในไทยมันเหลือแค่ไม่กี่เว็บแล้วอะทุกคน คือแบบหลังๆคนนู้นก็บอกเว็บตรงเว็บตรงเว็บตรงคือแบบเว็บตรงกันเยอะไปหมดแต่บางทีกูเข้าไปเล่นกูก็รู้สึกได้เลยว่าเว็บเธอน่ะมันเว็บเอเจนต์ โอเค คลิปนี้ก็จะนานนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่าอัตราสูตรมันแบบอัตราแตกของสูตรนะมันเหลือน้อยนะ มันก็จะแตกยากนิดนึงเหมือนเราเข้ามาไม่ตรงเวลามันอะแล้วเราก็แบบ ไม่อยากออกไปนะให้เสียเวลาเราก็มาลองเล่นๆดูว่ามันจะให้ไหมเหลือ200แม่เจ้า แม่เจ้า200กับเบ็ดตาละ50โอ้50 บาทสุดท้าย ไม่นะ ไม่ อุ๊ย ยังไม่หมดทุกคนแก้วไปดี แก้วไปดี1,200โอ้โหจากเหลือ50 บาทสุดท้ายมันขั้นเทพจริงๆ บอกแล้วเว็บตรงมันต้องแบบนี้ มันต้องแบบนี้หมดยากหมดยากนะจ๊ะสำหรับเว็บตรงอาปรับไป bet 100เลยมีโอกาสแค่10 รอบนะ คือต้องแตก มาดูนะ สูตร 20%โอ้โห มาที่ 400 บาท สูตร 21%นะคะ มาดูว่ามันจะแตกหรือเปล่านะจ๊ะทุกคน สูตรตัวนี้นะคะจอได้ทุกค่ายเลยโอ้ยโอ้ยเข้า free spin bet 100มาพวก bet 100พวกได้เท่าไหร่ก็เลิกนะจ๊ะ ได้เท่าไหร่ก็เลิกว่าไป1ว่าไป2โอเค ตา3ได้อยู่รอบนี้เท่าไหร่เอ่ย เต็ม โอ้โห ตัวแพง1,500คูณ4 6,180โอเค ทุกคนเราเอาทุนมา 2,000 ตอนนี้มี 7,300ก็ถ้า จบฟรีเกมนี้คือจะได้เท่าไหร่หรือไม่ได้ก็คือเราก็เลิกนะ เพราะว่าพูดไว้ต้นคลิปว่าขอกำไรสักพันสองพันเนาะแล้วมันก็ได้จริงๆ โอ้8,600โอ้โห เลยแล้ว เลยแล้วได้กำไร6,000แล้ว โอเค คลิปนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์อย่าลืมยกนิ้วโป้งมือแล้วก็นิ้วโป้งเท้ามาให้สำหรับสูตรด้วยนะจ๊ะ สูตรตัวนี้นะ ใครอยากได้ก็กดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้มาได้เลย บอกเลยว่าแม่นจริงทุกคน มันแม่นจริง ถ้าไม่งั้นไม่เอามารีวิวหรอก ปกติคือหายไปจากช่อง YouTube นานมากจนไปเจอสูตรตัวนี้เออ กูรีวิวแล้วกัน โอเค ใครอยากได้สูตรนะคะ ทุน 2,000 เราได้มาที่ 8,600 ก็กำไรประมาณ 6,000 เนาะ ใครอยากได้ก็ ทักมาเลยนะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้า